สวัสดีค่ะ ช่องสะใภ้ออสเตรีย วันนี้มาช่วงค่ำเด้อ กล่องมาจากเมืองไทยค่ะ ส่งให้น้องสาวส่งของมาให้ดูสภาพ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องด้วยกันว่า มีอะไรบ้างอยู่ในกล่องเนาะ มาจากเมืองไทยสดๆร้อนๆมาถึงวันนี้เลยค่ะ อืมสภาพกล่อง ข้างในจะเป็นยังไงเนาะทุกคน ของขบเคี้ยวของขบเคี้ยว ทั้งหมดก็ กี่กิโล สี่กิโลเจ็ดขีดค่ะ สี่กิโลเจ็ดขีด เกือบห้าโล ค่าส่งก็สองพันสองร้อยกว่าบาท อันนี้ให้เขาแบบส่งแบบราคาประหยัดสุดเลย ลองดูค่ะว่ามันจักวันจะถึง แล้วสภาพข้างในจะเป็นยังไง ชอบลองค่ะ เพราะว่า ลองดูเนาะ อันไหนประหยัดก็อยากลองแหละ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รีบอะไร ดูสิ น้องสาว ข้าวตังหมูหยอง ขาไก่เนี่ย ขาไก่ขนมของโปรดเด็กๆ ทุเรียนทอด อู้มะขามจี๊ดจ๊าดค่ะ น้ำลายแตก รสเผ็ดมะขามจี๊ดจ๊าดนี่ของชอบ ไตปลาแห้ง ไตปลาคลุกเข่ากินเนาะ คนอค่ะ คนอ คนอต้มยำ อยู่นี่มันก็แพงนะ ไม่รู้เขาขายกล่องจักบาท นี่ เค เอ ครีม ใช่อันนี้แล้วหน้าขาวค่ะ รู้สึกว่าใช่ดี พริกแห้ง เบนโตะเบนโตะ สองถุงสองแบบ อู้ อะไรฮะ ลูกอมมะพร้าว ใช่ไหม ลืมชื่อเหรอ อุ้ยอันนี้ก็ของโปรด กระยาศาสตร์ค่ะกระยาศาสตร์ โอ้อันนี้ปลาปลาชิงชัง นี่ เค เอ็ม เออ เค เอ ครีม มะขามหวาน โกแกโกแก รสกาแฟค่ะสาวฉลาดสาวโคราชชอบรสกาแฟ อ๋อ อันนี้เป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะก๋วยเตี๋ยวเรืออู้ สองซอง สองซองก็กินได้เป็นปีแล้วเนี่ย อันนี้น้ำพริกนรก น้ำพริกนรก อู้ ของชอบ เขาเรียกว่ากล้วยอะไรฮะ แหลกอยู่ด้วยเนี่ย <laughs> กล้วยซุกทอด กล้วยเบรกแตกใช่ใช่กล้วยเบรกแตกเขาเรียก อู้ ดินสอเขียนคิ้ว แท่งละยี่สิบบาท ใช่ดีค่ะใช่ดี หายอยู่นี่ มันมันไม่ถูกใจค่ะอยู่เนี่ย ก็เลยสั่ง สั่งให้น้องเอามาให้ ดูอันนี้เม็ดผัก ดูจะได้ปลูกผักนาร้อน ผักชีลาวผักชีลาวผักคะน้า ผักชีฝรั่ง ใบแมงลักโอ้ ดีใจดีใจ แล้วก็ ข้าวตัง อันนี้พริกทอดพิมรี่พาย มันเป็นแบบนี้เนี่ย รสต้มยำ แล้วก็รส original เอามาลอง <laughs> เห็นเขาอันนี้ใน YouTube อยากลอง อู้แป้งแป้ง แป้งอันนี้ใช้ดีค่ะ แป้งพร โอ้ยน่าจะเอามาจากสองขวดเนาะ ขวดน้อยๆ หมดแล้วเกลี้ยง ทุกอย่างสภาพดี จะมีแต่เนี่ยที่เชิง ป่นนิดหน่อย แต่โอเคอยู่ ใช้ได้ ไม่เป็นไรกินได้อร่อย เนี่ยค่ะก็คือของที่ ของทุกอย่างที่ได้มา นี่ก็คือของทุกอย่าง ที่ได้มา ก็ตีไปซะห้ากิโลค่ะ ทุกอย่าง แล้วได้กินอร่อยลาบปากแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหยุดพอดี ทำก๋วยเตี๋ยวกิน โอเคละค่ะ วันนี้ก็จบคลิปไปแค่นี้ พามาดู ว่าของถึงแล้วให้น้องสาวส่งมาให้จากเมืองไทยค่ะ ก็จะเป็น ของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆ ของชอบสมัยเป็นสาวๆสมัยเด็ก สมัยนี้ก็ยังชอบอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ยังชอบ โอเคละค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย